ไอ้ตัวละครมันหันตามดีกว่า มันละเอียดแน่ ต้นตี
ชอบชอบอันนี้ก็ชอบ
All right, let's move out.
Right, that's true แบบ Headshot
เนี่ยกูว่าไอ้สัตว์
ใจเย็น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  เปลี่ยนปืนด้วย
ไอ้เหี้ยปืนดีมันไม่ได้วะไอ้สัตว์เนี่ย
เช่าซะด้วย
เออเฮีย skin เช่าไม่ไม่ดีกว่า skin นี่อีก
อืม แหละเด็ด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย เราเปลี่ยนปืนก็
กดไว้
อัดอยู่อัดอยู่ อืม
เดี๋ยวห้องลง
ไอ้เหี้ย ดิจิตอล ดิจิตอลโอเค เราอยู่เราอยู่ เราไฟเราไฟ
ชอบ เลยนะ
จับเบิลคิว
โอ้สองจบ สอง
ให้ของกูมีเปล่าวะ นะ
ลอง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 สิ
ของกูเหรอ เรื่องของมึง
กูได้ไม่รู้ มึงซื้อมาเหรอ
ไม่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  ตังค์ไม่พอ
ไม่มันมันฟรีมั้งคือแบบมันต้องกดตัวดีถ้ามึงกดตัวดีมันก็เลือกของได้เลย
อืม อืม
ไม่ใช่ป่ะ
เป็นเป็นเป็น
แต่อะไรสัตว์ เฮ้ย
โอ้ โอ้ ดิจิตอล ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อันนี้เปลี่ยนปืนไม่ได้ อืม ไอ้เหี้ย
คือจะไหนวะ
อ่าเปลี่ยนปืนไม่ได้ไม่ทันทำไม โอ้ยเหี้ย
รอเนี่ย
โอ้ยเหี้ยบอกเออ ไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อเปลี่ยนปืนไม่ทัน อืม ไม่ได้เล่นนานเพิ่งนึกถึงเลย
เออกูไม่ได้นานแค่กูกูเล่นมาสัปดาห์นึงกูยังเล่นได้แค่นี้อยู่
อืม โอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหมดมีกระสุนหมดเฮ้ย มันก็ได้มันต้องมีลูกซองเหรอ
มีมั้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ป้า สัตว์ซาเซนมาดิ ดีต่อ โอ้ยเหี้ยหัวหัวเต็มเบ้าเลย เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย อืม
มาเลือกกูเลยที่แปดแล้วดูสิกูจะไหวเปล่ากูจะไหวเปล่าเลือกกูเลยที่แปด
เออเหี้ยตกใจ ดูแบบฟรีไฟ
Helmet protection.
เฮ้ย โดด หัว
อ๋อ
อืมอืมฝั่งจะเล่นเกมน่าจะเปลี่ยนไม่ได้หรอก
อ๋อลืมเลยตัวนะ แป๊บนึงนาที ลืม
มันคือ
เอา
ดึงออกจากมาก่อนดิ
เนี่ยดูดูเนี่ยมึงดูมึงดูที่มือกู
อ่า
เห็นใช่ปะ
เห็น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  มี
ลองดูนะมันปลาได้ด้วย เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าเกมมันมีแบบนี้ เดี๋ยวกูไม่ค่อยเล่นหรอ
ไม่ปิด
เปิดเครื่องแล้วล่ะกดสิ
มา
แป๊บแป๊บเดี๋ยวทำทำโทรศัพท์ให้แม่แป๊บนึง
ทำอะไร อ๋อได้ได้ได้ ตามคิวเลยกัน มามองกูเลย ไอ้ตัวละครมันหันตามดีกว่า มันละเอียดแน่ ต้นตี
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ๋อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา
โอเคโอเค เปลี่ยน เอ เช็คเค
เนี่ยเป็นคนเบาเนี่ยมันจะซื้อคน
ตัวอย่างนิ่ง อืมโดนหัว อุตส่าห์ใส่โล่มา
มึงมีมึงมีซองยาวปะ
ไม่มี
ไปเปิดเปิดผู้เล่นไหนอย่างเงี้ย
อืม เออ โลไฟโลไฟ
Helmet protection.
เอาโลไฟโลไฟ ลืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เฮียโดนหลังเฮีย เจอกู
เอา เขาหลังจะโตเลย
ไอ้สัส โอ้ เฮ้ย
แต่ตอดถ้ามึงอยากโดนหัวบ่อยๆเรือแบน
ไม่ถึง
ไม่เคยโดนบ่อย มันพูดเลย
เกิดขึ้นเกิดขึ้น เดี๋ยว
แต่นี่
คุณโดน อะไรนะ ทำอะไร
ไม่ที่มึงใช้ที่ที่กูบอกว่ามึงมีพอยต์สามหมื่นได้ไปยัง
ยังยังไม่ใช้ ปืนปืนแต่ละตัวมันแพง
มีอะไรซื้อแบบ ปืนดีได้
อืม
ซื้อปืนมาใช้ได้
ได้
ปืนที่ปืนที่มึงซื้อไม่ได้อะ
อืม ตัว
เฮ้ย
Double kill.
ไอ้เหี้ยวิ่งมาพอดีเลยไป โอ้ yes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 
บ้านครับ
โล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  โลโล สเต็ปนิ้วสเต็ปนิ้ว
รีวิว
สเต็ปนิ้วสเต็ปนิ้ว
เป็นคนเว้ย
สเต็ปนิ้ว เออสัตว์
ตอด
ยืดด้านหลังไอ้เหี้ย
เก็บตูดเก็บตูด
มาแล้ว ปืนในตำนาน
ปึ๊บ พูดอะไร
เค วัน
จะตาย วันแรก
เรียบร้อย
คุยคิดวาง
เค วัน
เนี่ย
เอาเดียวดิ เลือดเหลือน้อย สู้ไปไม่ไม่ไหวหรอก อืม ไม่ไม่ของกลัวเลือดเหลือน้อยอย่าอย่าอย่ายิงยิงเราทียิง อืม โอเค โอเค มาละ หายตู้อะ เออเออ
ต่อ
เฮ้ยเล่นมีดป่ะเล่นมีดป่ะ
เฮ้ย
เอาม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 า
นี่โอ้มาแต่ไกลเลย
เล่นอะ มาดิ ว้าว ว้าวดิจิตอล ว้าวดิจิตอลว้าวดิจิตอลโอ้ดิจิตอลดิจิตอลโอ้โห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 
ไม่ต้องมีดไปล่ะเปลี่ยนมีดเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปฟังครับ
โอเคโอเค
ไม่มา
Red team win.
โอเค โอเคโอเค